ช่วงที่ 3 Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะและเมื่อสักครู่นะคะที่เราทิ้งกันไว้ว่าเรียกว่าเปิดปี 2517 มาเนี่ยก็เข้มข้นเลยในเรื่องของการที่จะเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่แล้วก็เน้นย้ำไปที่บุหรี่ไฟฟ้าจนมีภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องและสนใจโดยเฉพาะผอ.สปป.นครนายกที่ให้ความสำคัญอยากทราบความรู้สึกค่ะแล้วก็ผอ.ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าในการทำความร่วมมือในวันนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับที่จำได้คือวันนั้นพอก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นเนี่ย พี่ดอนโทรมาบอกว่าผอ.เราน่าจะมีอะไรที่มันเป็นไฮไลท์ของนครนายกถือว่าถ้าไทยรัฐทำเนี่ย คือโรงเรียนแรกหลังจากที่มีการประกาศนโยบายตั้งแต่ของรัฐบาลของกระทรวงศึกษาแล้วก็ของท่านเลขากระทรวงศึกษาธิการนะครับว่าเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าถ้าในโรงเรียนมีหรือคุณครูเข้าไปยุ่งเกี่ยวจะมีโทษอะไรซึ่งมันเข้า concept เราพอดีเรามีอยู่แล้วเราดำเนินการมาแล้วซึ่งเราอาจจะดำเนินการมามากกว่าคนอื่นพอพี่ดอนให้โจทย์มาปุ๊บผมก็เลย ไปปรึกษากับท่านผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกว่าท่านครับพอดีทางชมรม เยาวชนไทยรุ่นใหม่นะครับไม่ใส่ใจบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีจะให้โรงเรียนทำ MOU ครับเราก็จะขอความคิดเห็นจากท่านว่าจะว่ายังไงครับท่านบอกว่าเห็นดีด้วยเลย เขาเรียกผมว่าพี่อนัทจัดการเลยแล้วจะต้องทำยังไงผมจะต้องทำยังไงซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับนโยบายแล้วผมก็จะบอกนายผมจะเรียกท่านว่านายครับบอกนายครับถ้าเราทำเนี่ยเราจะถือเป็นจังหวัดแรกแล้วก็เขตแรก
ค่ะ
ที่สนองนโยบายทุกระดับเลยนะครับพอนั้นปุ๊บพี่ดอนก็เลยบอกว่า พอจะหาใครที่มาร่วมทำ MOU ได้บ้างผมก็เลยบอกว่าผมเป็นคนพื้นที่ผมน่าจะหาได้พอสมควรแต่ถามพี่ดอนว่าพี่ดอนจะรับหมดไหม ผมก็เลย list รายการผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ก็คือเริ่มจากสพปนครนายกท่านตอบตกลงนะครับอันดับ2ก็จะเป็นทางฝั่งของผู้บริหารท้องถิ่นอบต.
ค่ะ อืม
ตกลง
ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
รพสตอสมซึ่งของโรงเรียนเนี่ยบังเอิญว่าของตำบลบ้านพร้าวเนี่ยมีถนนสุวรรณสอนขั้นกลางเขาเลยแบ่งครึ่ง
ค่ะ
จาก12ตำบลเป็นฝั่งละ6เพราะนั้นพอถ้าเกิดเอามารวมทั้งหมดเนี่ยพี่ดอนบอกว่ามันใหญ่แน่
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่พอแน่ๆนะครับจะทำไงพี่ดอนก็เลยบอกว่าผอ.ถ้าเราจะแบ่งเป็น2 step ได้ไหมคือ step ของฝั่งโรงเรียนเอาที่เกี่ยวข้องหมดเลยผมก็บอกได้ผมได้9หน่วยงานครับฝั่งโรงเรียน
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วพี่ดอนบอกว่าแล้วถ้าฝั่งอบต.ถ้าเชิญมาเขามาอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าพี่ดอนบอกว่ามันจะใหญ่เพราะนั้นแบ่งซีกให้ฝั่งอบต.ทำ
อืม
MOU ด้วยเหมือนกันนะครับในวันเดียวกันนะครับซึ่งจากการประสานงานเนี่ยก็คือผลตอบรับถล่มทลายครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ <chuckles>
คนที่เราเชิญมาทั้งหมดมาทั้งหมดครับ ทุกภาคส่วน
อืม อืม
ซึ่งถามว่าเราก็ภูมิใจแล้วเราก็เลยบอกครูว่า งานวันนี้มันจะต้องยิ่งใหญ่เพราะนั้นเราก็เลยจัดงานแบบอลังการ
ค่ะ
สถานที่ซึ่งส่งไปให้พี่ดอนดูพี่ดอนบอกพี่ก็นึกว่างานแต่งหรืองานอะไรสักงานนึง <laughs> คือจัดได้อลังการคือเหมาะสมกับที่จะทำ
ค่ะ
MOU แล้ววันนั้นบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งคือที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นคนนครนายกครับแล้วก็บังเอิญว่ารู้จักกันในเบื้องต้นก็เลยเรียนไปถามว่าถ้าโรงเรียนทำ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
MOU จะฝากเรียนน้องผมเรียกเขาว่าน้องว่า จะเชิญมาเป็นประธานให้พี่หน่อยได้ไหมเขาก็ตอบได้ครับพี่ผมไม่มีปัญหาพี่ส่งกำหนดการพี่ส่งรายละเอียดมาเลยจะให้ผมทำอย่างไรแล้วผมจะไปนำไปเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ
อืม ค่ะ
MOU ใหญ่ครั้งแรกแล้วก็น่าจะเป็นที่เดียวในนครนายกแล้วก็พี่ดอนว่า
อืม
ใช่
น่าจะเป็นใหญ่สุดในบรรดาที่ถ่ายทำมาครับ
อืม อืมค่ะเรียกว่ายังไงครับดอนเรียกว่าถล่มทลาย
โอ้ รวมหมด
นึกว่าจัดคอนเสิร์ตเรียกว่าแบบได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะท่านที่ปรึกษาค่ะท่านให้นโยบายมาด้วยเนาะว่า
รวมหมด
ครับ
มีการ ให้เน้นย้ำให้ทำสำคัญ พี่ดอนวางแผนต่อไงคะเนี่ยเขามากันขนาดนี้แล้วเนี่ยค่ะ
โอ้โหตอนนั้นเราก็ กะบุกกันเต็มที่นะก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ปรึกษากันว่า เราเนี่ยเป็นต้นแบบแล้วของนครนายก
ค่ะ
แล้วทั้งหมดมี130โรงเรียนใช่ไหมครับ130โรงเรียนเนี่ย
อ่าค่ะ
เราควรจะมีอะไรที่ขยายไปมากกว่านี้ก็เลยมา นั่งคุยกับท่านผอ.อีกนะครับว่าเอายังไงเที่ยวนี้ ต้องต่อยอดแล้ว ต้องมีโครงการอะไรดีๆให้กับน้องๆก็ได้ทำต่อ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า พูดปุ๊บทำปั๊บ
อ่า
ไปคุยกับท่านผอ.สพ.นครนายก
ค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นโครงการขึ้นมาเพื่อให้น้องๆเขาได้ทำก็คือโครงการ1โรงเรียน1ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับซึ่งโครงการนี้ผมบอกได้เลยว่าดีมาก
อ่า อืมค่ะ อืม
แล้ววันนั้นเราก็จัดกันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลใช่ไหมครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยต้องให้ผอ.เล่าเพราะว่าผอ.นี่
อ่าใช่
เข้าไปสตาร์ทกับท่านผอ.เขตเลยนะครับขับเคลื่อนเต็มที่เลย
ขับเคลื่อนขับเคลื่อนค่ะ เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับก็คือหลังจาก
น่าจะแบบ
MOU ใหญ่แล้วพอมาปี68เนี่ยจำได้พี่รองก็บอกว่าเราน่าจะเป็นทำอะไรที่มันคุมทั้งจังหวัด
อืม
โรงเรียนเดียวไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ถ้าที่นี่ทำจังหวัดก็น่าจะเป็นจังหวัดแรกเหมือนกันที่ทำครบ130โรง
ค่ะ
ก็นำเรื่องไปเรียนกับท่านผอ.สปป.นครนายกว่าท่านครับทางชมรมกับโรงเรียนจะดำเนินการอย่างเงี้ยคือมันจะกลายเป็นจังหวัดเหมือนจังหวัดต้นแบบโรงเรียนต้นแบบมีแล้ว
อ่า ค่ะ
ก็เหลือจังหวัดต้นแบบซึ่งท่านก็จะ สนองนโยบายได้ทุกระดับเช่นเดียวกันถือเป็นเขตแรกท่านก็บอกตกลงแล้วงานแรกที่เราทำก็คือเป็นการขยายผล
ค่ะ
โรงเรียนต้นแบบคือเอาไทยรัฐไปเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนอีก130โรงในการดำเนินการว่าไทยรัฐมีกระบวนการอย่างไรจนมาถึงวันนี้นะครับแล้วก็หลังจากที่เราดำเนินการกันเรื่องของ
อืมค่ะ
MOU เสร็จเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าจนครบกระบวนการขยายผลต่อยอดสู่โรงเรียนอื่นแล้วเนี่ย ก็มีส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของงานอาชีพ
อืม
คือ1โรงเรียน1อาชีพซึ่งนั่นก็ไปสนองนโยบายของกระทรวงของท่านผอ.เขตเช่นเดียวกันว่า
ค่ะ ค่ะ
ท่านมีนโยบายอยู่แล้วที่จะสนับสนุนให้โรงเรียนเกิด1โรงเรียน1อาชีพเพื่อไปย้อนไปที่บุหรี่ไฟฟ้าคือทำให้เด็กจะได้ไม่มีเวลาไปยุ่งเกี่ยว
อืม อาค่ะ
นะครับเพราะนั้นทุกโรงเรียนก็เลยหาผลิตภัณฑ์หาอาชีพของโรงเรียนที่คิดว่าจะสามารถดำเนินการได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนั้นก็ประชุมกันแล้วก็ ทุกโรงเรียนก็ไปดำเนินการซึ่งโชคดีตรงที่ไทยรัฐเนี่ยได้ดำเนินการก่อนล่วงหน้าด
อ๋อ้
วยที่ทาง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
สำนักติดตามและประเมินผลของสพท.
ค่ะ
มีนโยบายให้โรงเรียนไทยรัฐทั้ง111โรงทำ1 โรงเรียน1อาชีพก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเราก็โชคดีว่าเรามีทุกอย่างพร้อมในขณะที่คนอื่นเพิ่งจะเริ่ม
อ๋อค่ะ
ของเราถูกทำแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วก็เอาวางขายใน e-market นะครับเรียบร้อยคือพร้อมจำหน่ายทุกอย่างในขณะที่คนอื่นเริ่มต้นนะครับแล้วก็พอเราทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไอสิ่งที่เราทำนั่นก็คือเรื่องของสมุนไพรเพราะว่าก่อนหน้านี้ถามว่าเรามีโครงงานอาชีพไหมที่เราทำไหมในปีก่อนเรามีครับอันนั้นเป็นเรื่องของสบู่แก้วมังกร
ค่ะ อา อ้าว
ซึ่งเราก็ทำอยู่ตัว5ผลิตภัณฑ์นะครับใช้แก้วมังกรซึ่งเมื่อก่อนที่นี่ปลูกแก้วมังกร
ค่ะ
แล้วด้วยสภาวะบางอย่างคือมันไม่ปลอดภัยต่อเด็กเราก็เลยยกเลิกแต่ว่ายกเลิกตัวการปลูกแก้วมังกรแต่เราใช้
ค่ะ อืมอ๋อ ค่ะ
ไอตัวแก้วมังกรที่เราไปซื้อมาในเป็นผลไม้สำหรับเด็กนะครับเอามาทำเราไม่ทิ้งอะไรเลยครับเนื้อทานเปลือกเอามาทำเป็นสบู่นะครับก็ทดลองใช้ก็ทำมาก็ประสบความสำเร็จพอมาตัวรังจืดเนี่ยก็ด้วยความที่ตัวรังจืดมันมีอยู่ในโรงเรียนแล้วในชุมชนมีคุณครูก็เลยบอกว่า
อ๋อค่ะ อา อ๋อ อ้อ อ๋อค่ะ ค่ะ
ชวนเด็กๆว่าลองมาสำรวจกันอันนี้มันคือรังจืดใช่ไหมรังจืดประเภทไหนมันมี2ประเภท
อืมค่ะ
แล้วมันมาทำอะไรได้บ้างครูก็ไปค้นคว้าหาความรู้ไปติดต่อโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องก็คือโรงพยาบาลอภัยภูเบศรที่จังหวัดปราจีนว่าถ้าจะทำตัวผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งจากรางจืดเนี่ย
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
มันมีกระบวนการขั้นตอนอย่างไร
ค่ะ
ซึ่งและอะไรที่เราสามารถทำได้งานนั่นก็คือตัวของยาหม่อง
ทำได้บ้าง อาค่ะ
ยาหม่องของเราก็จะไม่ใช่สูตรร้อนเหมือนที่ท้องตลาดขายแต่เราเป็นสูตรเย็น
อาค่ะ
นะคุณครูก็เลยเอา มาทดลองตามคำแนะนำนะครับก็ได้ยาหม่องสูตรเย็นทั้งแบบน้ำแบบครีม
ค่ะ อืม อ๋อ
แก้แพ้ชาลังจืดนะครับทำ4ผลิตภัณฑ์นี้แล้วก็วางขายซึ่งถามว่ายอดตอบรับดีไหมดีครับเพราะว่าเราขายกันราคาแบบน่ารักน่ารักครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ ค่ะ อาค่ะ
เอาแค่เราไม่ขาดทุน
เออ <chuckles>
นะครับเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์เรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นการจัดงานใหญ่
อืม
ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล
ค่ะ
130 โรงจัดเรื่องอาชีพของตัวเองซึ่งทางชมรมก็ได้ไปถ่ายทำนะครับแล้วก็เอาไปเผยแพร่ต่อครับซึ่งก็ถือว่ามันเป็นความสำเร็จของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โรงเรียน
อืม
แล้วก็ของทางสำนักงานเขตแล้วก็ไปสนองนโยบายต่างๆด้วยซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่ดอน
<chuckles>
ที่ช่วยดำเนินการให้นะครับ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าตอบโจทย์
ครับ
ทุกอย่างเหมือนส่งอะไรมาให้ทำทางโรงเรียนพร้อมแล้วก็ได้ความร่วมมือที่ดีเยี่ยมนะคะเรียกว่ามันคือดีใจแทนเด็กๆมากๆผอ.คะเนี่ยเรียกว่าทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมาเป็นระยะเวลาพอสมควร
ใช่
ถามถึงรางวัลบ้างค่ะว่าที่ทำด้านบุหรี่ไฟฟ้าด้านสถานศึกษาปลอดบุหรี่เนี่ยมีรางวัลอะไรบ้างหรือยังคะ
เริ่มต้นด้วยบุคลิกตัวเองครับก็จะคุยกับครูเสมอว่า
ค่ะ
รางวัลเนี่ยผอ.ไม่อยากทำ
อืมค่ะ
สิ่งที่ผอ.อยากได้ที่สุดก็คือทำยังไงก็ได้ให้เด็กมันมีความรู้
อืมค่ะ
เมื่อคุณครูสอนเต็มที่แล้ว ผลที่มันออกมาปลายปีมันจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ลง ไม่ซีเรียส
อืมค่ะ
นั่นคือเต็มที่เพราะเด็กแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เสร็จคุณครูก็บอกว่า ก็คุณครูก็รับคำเราไปคุณครูก็สอนกันอย่างเดียวครับ
อืมค่ะ
แล้วคุณครูถามว่าผอ.ไม่อยากได้รางวัลบ้างเหรอผอ.คนอื่นเขาทำกันบอกว่าถ้าเราทำรางวัลอะไรสักรางวัลหนึ่งในขณะที่บุคลากรเรามีอยู่แค่
อืมค่ะ
6 คนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ค่ะ
ทุกคนต้องทิ้งเด็กซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราไม่ต้องการ
ค่ะ
เราไม่ต้องการให้ครูเราทิ้งเด็กแต่ถ้าเมื่อไหร่มันพร้อมมันถึงเวลา
ค่ะ ค่ะ
โอเคเราก็เลย มองย้อนกลับไปเมื่อปี65เราเริ่มมาตั้งนานแล้วซึ่งมันพร้อมแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
มันเอกสารหลักฐานมันไม่ต้องอะไรแล้วมันมีหลักฐานดีๆที่เราพร้อมจะเอาไปนำเสนอเพื่อให้ได้รางวัลนี้กลับมาคุณครูก็เลยบอกว่างั้นผอ.ทำรางวัลนี้ไหมในเมื่อเรามีอยู่แล้ว
ทำ ค่ะ
เริ่มเลยเดี๋ยวพวกหนูจัดการกันเองแค่ผอ.บอกว่าทำ